อยากเนาะ
อยากแค้นแค้นแค้น
แค้นแค้น
หมอแค้นหมอแค้นครับเรียนเชิญหมอแค้นนะครับผม อ่าหมอแคนหมอแคนจุดน้อยเมืองร้อยเอ็ดเอิญหมอแคนไม่น้ำเนี่ย หมอแคนจุนน้อยเมืองร้อยเอ็ดเพิ่นเพิ่นมาสมัครหมอแคนใหม่ครับ
อ๋อ
ไอ้เต่าน้อยเมืองร้อยเอ็ด เต่าน้อยเมืองร้อยเอ็ดหมอแคนมาจากเมืองร้อยเอ็ดครับเพิ่นมาสมัครหมอแคน
ไอ้เต๋า
เรียนเชิญเลยครับเด้อหมอแคน
ไอ้เราตุย
ครับผมเออหมอแคน หมอแคนหมอแคน หมอแคน
<laughs> หนูเหรอ
เออเอาแคนมันมันเป่า
แค่ล่ำเลืองแหม
เออเอา
ล่ำเลืองก่อนมันค่อยซิ่งแหม
อ๋อ
ค่อยสิล่ำเลืองกับเจ้านี่แหม
เอาเกินก่อนอ่าโอเค แหมไม่คือ
เจ้าไปเอิ้นเขาขึ้นมาให้ยังบ่เนี่ย
เอินเอินไม่ยืนทา
เออเออมาเย็นทา
หมอแคนเราสิมาเป่าแคน
โอเค เอาดีดให้ดีดให้
อดีตให้ โอ้คือไหทิพย์อะ นั่งไห ร้อยไอ้ร้อยเอ็ดนี่นี่
นาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
นั่นนั่นสิร้อยเอ็ดนี่นี่ นางไหโปงลางสวรรค์นะครับนี่
เอออาจจะคุ้นๆหน้าคุ้นตากันนะคะ
เออ
เพิ่นขยูโป่งล่างสะอ่อนได้เนี่ย เฮมันตาผ่านพ้น ฤดูเปลี่ยนไปตามกาล น้อยหนึ่งหนาวพอตายน้อยหนึ่งเป็นฤดูฮ้อน การขอจอดหมุนเรือ
โอ้จะผู้ใดจะไปรับได้แล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้ยมันสิโศกเลยเด้บางหนึ่งสิโศกเลยเด้บางหนึ่ง
ร้านหน่อยกระจอบตะถาเต้นเนาะ สุริโย คอยคำ แสงตาดำลับเวียไม่ย้ำคอยคำแรง อีกมาโดนก็ต้องแจ้งแสงส่องใสสี คนอยู่ใน โลกที่ก็ตื่นมาย้ำเศร้า อันว่าเธอราคาน้อย นานปีก็เลยใหญ่ เกิดเป็นไว้นอเนื้อกายนั้นสง่างาม เป็นตามธรรมชาติสร้างธาตุสีมีคัน อัศจรรย์กายา มนุษย์คนเฮานี้ หากมีสีวันแจ้งผิวพรรณ เต็มตือ ผู้ชายเห็นมักน้องประสงค์เอดอกไม้คิง นี่นา ตัวดิฉันเองมีนามว่าแอนอรดี
อ่า
บ้านนี่อยู่ขอนแก่นเมืองไดโนเสาร์ มือนี้ว่าสิมาอมือนี้ สายแล้วอรดีว่า สิเขาตำนักไปหาเสด็จพ่อบ่รู้ว่าเสด็จพ่อเฮ็ดอีหยังอยู่
ว่าแล้วว่า คิดไว้แล้ว
เจ้าก็เป็นพ่อจะสิว่าเป็นพระเอกจังไหนพระเอกของข่อยมีผู้เดียว
ว้าคอยยืนเป็นก้อนหินให้เราแม่นี่แม่ ยืนเป็นก้อนหินเนี่ยมัน รับบทที่ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรเลยเนี่ย เป็นก้อนหินไหนเนี่ย
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อมาฟังอยู่ <coughs> เสด็จพ่อมันต้องเฮ็ดเสียงเท่าๆได้นาเท่า
เจ้าว่าเป็นสนมเสด็จหรือเจ้าสิเป็นเมีย หรือเจ้าสิเป็นเสด็จแม่
โอ้ครับแน่ว่าเสด็จพ่อประทันล่ำจะได้เงินเนี่ย
เนี่ย
มาดีแท้
โอ้ยผู้ล่ำจนข้อแตก
อรดีเอ้ย
ได้ค่ะ ว่าจังไหนไปคะ
อรดี
จ้า
เมื่อนี้มาหาพ่อหอดบอนหอดทีมีธุระอย่างน้องลูก
แป๊บหนึ่งไปคะเสด็จพ่อ
อันเสด็จพ่อสิเรื่องความล่ำเสด็จเข้าไหม
ขอบคุณค่ะ
อรดีเอ้ย
เสด็จพ่อไปคะ
นะ
อรดีกราบนมัสการไปโอ้
<laughs>
อรดีถวายบังคมไปคะเสด็จพ่อ
สวัสดีครับเสด็จพ่อหูจักความรับไหวลูกความ
เสด็จพ่อคือจังสี่ดอกไปคะ
อ่า
เมื่อนี้อากาศดีดี ลูกเนี่ยก็เลยว่าสิส่วน นั่งสนมทั้งหลายนั่นว่าสิออกไปชมสวนสนอกไปคะเสด็จพ่อ
เราไปชมสวนวันดี
ชมสวนอยู่โกบนเฮาชัยภูมิไปคะ
โอ้ส่วนทั้งผุนเป็นว่าดอกไม้งาม
ดอกไม้งามหลายไปคะ
ดอกไม้ดอกเลี้ยงเลี้ยงน้ำมันนี่ตี
แมนไปคะเสด็จพ่อ สีเหลืองนี่น่ะ
เลี้ยงคุยหุยเนาะ
ก็เลยว่าสิมาขออนุญาตเสด็จพ่อดอกไปคะเสด็จพ่ออนุญาตวะนี่
ก็สิได้อนุญาตแล้วอย่าอย่าไปเด็กอย่าไปคำอย่าไปเด็กเดินเด้อ
เอาสิไปค่ำจะไปได้ขึ้นจังไหนก็ยังว่าสิไปตอนนี้
เอออย่าอย่ากลับคำอย่ากลับคำย่านเขาไปชุดสะดอก
เออ เอาคือว่าจังสัน
มันพี่หมอหนึ่งไปรัดอยู่นั่นแถวบ้านนั่น
อยู่ใส่คะ
เราซื้อองค์ไส้ซาคิดนั่น มักจับผู้สาวมาปนขาข่มขืนเป็นว่าเล่นเลยนี่
อีหลีบอกไปคะ ลูกพยานดอกไปคะเสด็จพ่อ
แน่
ภาษาองค์ชายชาคิดมาโลด
เพิ่นก็ระวังไว้แน่
บ่ได้ยานเด้
บ่พ่อนี่บ่ได้ย่านองค์ชายซาคิดไม่เห็นอย่างลูกเด้
ไปเอา
พ่อนี่ย่านลูกไปข่มขืนเพิ่นเข้าหมาย
เสด็จพ่อคือว่าจังสี่ดอกไปคะลูกๆน่ะ กับมีแต่ผู้หญิงนั่งสนมทั้งหลายกับมี
โอ้ยอย่าว่าผู้ ผู้ยิ่งติ
กำลังสิว่าไม่ยิ่งกับลูกก็สงสัยอยู่ไหมคะ
อัน นางสนมนั่นไว้อีนางหนึ่ง
เพราะว่าห้าลังมือกับเลนบ้าวห้าลังมือกับเลนสาว
อ่า นางสนมอีนางหนึ่งนั่นเอาส่วนสูงไหมมันใส่น้ำโมแทน
เสด็จพ่ออย่าบูลลี่ไปค่ะ
มันสิเลียนรถท่าน
ล่ำเรื่องอย่างนี้
จักเลียงอย่างมนต์เว้ย
เสด็จพ่อบ่มีบ่บ่มีทหารให้ให้ไปน้ำบ่ไปคะ
ทหาร
แมน
จวงไอ้จวง
เอาจังสีไปค่ะเสด็จพ่อ จังสันน่ะลูกสิขอกราบลาเสด็จพ่อไปชมสวนเลยเพราะว่าช่วงนี้น่ะดอกไม้นั่นมันเหี่ยวเฉาเพราะว่าเพิ่นกำลังอยากเต้นไหมคะ
ได้เลย เดี๋ยวเบิ่งแล้วคือจังเพิ่นดอกไม้เพิ่นก็สิหลับดิ
เอาพอหอมปากหอม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า